เส้นลายมือ สามารถที่จะบ่งบอก ความเป็นไปในดวงชะตาของคุณนะครับได้ค่อนข้างตรง อย่างที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมไปนะครับว่าลายมือของคนเราเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุก 4-6 เดือนนะครับนอกจากเส้นหลักนะฮะ3เส้นก็คือ เส้นอายุนะฮะเส้นสมองแล้วก็เส้นใจส่วนเส้นประกอบต่างๆนะครับหรือสัญลักษณ์ต่างๆบนลายมือเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยทำความดีมากๆทำบุญมากๆนะฮะทำกุศลมากๆเนี่ยสัญลักษณ์ดีๆบนลายมือมันจะเกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกับเส้นลายมือเหมือนกันมันก็จะมีเส้นดีๆเกิดขึ้น ในทางตรงข้ามนะฮะถ้าเกิดคุณเนี่ยทำความชั่วหรือความไม่ดีเนี่ยนะครับสัญลักษณ์ดีๆที่มีบนลายมือเนี่ยมันก็ค่อยจางหายไปนะครับบางครั้งเนี่ยมันเกิดสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเกิดจุดไฟดำเกิดอะไรต่างๆเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยโชคไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าประมาทในชีวิตนะครับหมั่นทำความดีไว้ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะเอาสัญลักษณ์ต่างๆบนลายมือนะครับประมาณสัก4สัญลักษณ์นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะฮะให้พวกท่านผู้ชมเนี่ยลองไปเช็คดูว่าในมือของท่านผู้ชมเนี่ยมี4สัญลักษณ์ที่ผมจะบอกนี้หรือเปล่าแล้ว4สัญลักษณ์นี้เนี่ยมันบ่งบอกความหมาย ดีหรือไม่ดีบนลายมือของท่านผู้ชมยังไงบ้างนะฮะพร้อมแล้วเราไปติดตามพร้อมๆกันครับผมสัญลักษณ์แรกนะฮะที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมกันตามภาพนี้เลยนะฮะเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ตาตะแกรงนะครับผม ถ้าสัญลักษณ์ตาตะแกรงเนี่ยบนลายมือของใครนะฮะมันเกิดขึ้นบริเวณเนินพฤหัสบดีนะครับความหมายก็คือคนเจ้าของลายมือนั้นนะฮะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ท้อแท้นะฮะสิ้นหวังเหนื่อยหน่ายในชีวิตเลยแหละนะครับผมแล้วก็ไม่อยากจะคิดจะทำอะไรสุดท้ายนะครับคุณก็จะจมอยู่กับความทุกข์นะฮะที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้จนทำให้คุณเนี่ย อาจเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีตาตะแกรงอยู่บนเนินพฤหัสบดีนะครับ สำหรับตาตะแกรงนะฮะของใครนะครับถ้าไปขึ้นอยู่บนบริเวณเนินเสานะฮะตรงนี้ความหมายก็จะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รักสันโดษ นะครับชอบอยู่คนเดียวรักอิสระไม่ชอบที่จะสุงสิงกับใครนะฮะเป็นคนที่คบใครและคบยากเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยไม่ชอบเข้าสังคมกับคนอื่นไม่ชอบความวุ่นวายใดๆ ถ้าเกิดพูดแบบสมัยใหม่นั่นก็คือคุณเป็นคนแบบ เข้าถึงยากนะฮะเป็นคนอินดี้เลยแหละนะฮะแล้วก็จะมีคนเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคุณยากสำหรับคนประเภทนี้นะครับถ้าจะไปทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ยากสักนิดนึงนะครับเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครมนุษยสัมพันธ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่มีตาตะแกรงอยู่บนบริเวณเนินเสานะฮะท่านผู้ชมคนไหนนะครับถ้ามีสัญลักษณ์ตาตะแกรงอยู่บริเวณเนินศุกร์ นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเลยคุณเนี่ยเป็นคนที่ จะถูกเพื่อนนะฮะทรยศหักหลังหรือแม้กระทั่งของคนรักของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ นะฮะถ้ามีเพื่อนก็ชอบแทงข้างหลังคุณนะครับไม่จริงใจแม้แต่คุณเนี่ยจะให้เขาเรียกให้ใจเขาไป เต็มใจเลยแหละช่วยเขาอย่างเต็มที่ดูแลเขาอย่างเต็มที่แต่ผลที่ได้กลับมานะครับสูญเปล่าเลยครับผม อันนี้นะต้องระวังเลยแหละเพราะว่าเป็นคนที่พูดง่ายๆคือทำบุญกับคนไม่ขึ้นสำหรับเรื่องของคู่ครองนะครับคุณก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ทั้งๆที่คุณนะรักเขาเต็มใจซื่อสัตย์กับเขาตลอดมานะครับแต่ก็มักจะถูกเขานอกใจหรือหักหลังอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับผมท่านผู้ชมคนไหนนะครับถ้ามีสัญลักษณ์เนินตะแกรง ตรงนี้ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการทำธุรกิจการค้านะฮะบอกว่าธุรกิจการค้าของคุณเนี่ยมันมักจะลุ่มๆดอนๆนะฮะ ได้กำไรวันหนึ่งขาดทุน2วันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าทุ่มเทกำลังกายกำลังใจหรือทุนทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยในการทำธุรกิจลงทุนคุณจะต้องมีส่วนหนึ่งที่จะต้องเก็บหอมรอมริบไว้บ้างนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปเสี่ยงทำการค้าลงทุนธุรกิจของคุณเนี่ยมันมักจะไม่ค่อย ราบรื่นนักเท่าไหร่นะคุณต้องรู้จักวางแผนชีวิตให้ดีนะครับเพื่อชีวิตของคุณเนี่ยมันจะได้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับไม่งั้นคุณจะเจ็บตัวนะฮะจนทำให้คุณเนี่ยอาจจะถึงล้มละลายหรือท้อแท้ใจได้เลยนะครับสำหรับสัญลักษณ์ต่อไปนะครับที่ผมจะนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับก็คือสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมบนมือนั่นเอง สำหรับสามเหลี่ยมบนมือนะฮะก็จะเป็นรูปได้ทั้งสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าหรือสามเหลี่ยมคล้ายๆรูปปลานี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันไปเกิดรูปสามเหลี่ยมอยู่บริเวณเนินอาทิตย์คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิตได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเนินอาทิตย์เนี่ยเป็นเนินของชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศอยู่แล้วนะครับ ขอให้คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นทุ่มเทด้วยแรงกายแรงใจด้วยมันสมองของคุณเนี่ยคุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับผม สำหรับรูปสามเหลี่ยมนะครับถ้าไปขึ้นอยู่บริเวณเนินศุกร์ อันนี้ต้องค่อนข้างที่จะระวังในเรื่องของคู่ครองคนรักสักหน่อยนะฮะคนรักคู่ครองคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะนอกใจนอกกายคุณอาจจะเกิดเป็นรักสามเศร้าในที่สุดก็ได้นะครับถ้ามันไปเกิดอยู่บริเวณเนินศุกร์สำหรับรูปสามเหลี่ยมนะครับถ้าไปเกิดอยู่บริเวณเนินพฤหัสบดีนะครับตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่คุณเนี่ย จะผิดหวังในเรื่องของครอบครัว พี่น้องนะครับหรือว่าเพื่อนสนิท นะฮะพูดง่ายๆคือให้ใจเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ให้ใจกลับมานั่นเองสำหรับพี่น้องร่วมสายเลือดเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ ถูกหักหลังทรยศในเรื่องของการรับมรดกของครอบครัวก็เป็นไปได้นะฮะไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะฮะไม่จริงใจต่อกันคุณนะฮะอาจจะถูกพี่น้องร่วมสายเลือดของคุณเนี่ยโกงได้นั่นเอง ถ้าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะฮะไปเกิดอยู่บริเวณเนินอังคารนะฮะตรงนี้คุณเนี่ยระวังเรื่องของศัตรู รอบตัวคุณนะครับบางทีอาจจะมาในรูปแบบของเรื่องของเอาคุณเนี่ยไปพูดจาไม่ดี ในที่สาธารณชนนะให้คุณเนี่ยเสื่อมเสียเสียหายนะครับหรือบางทีเนี่ย อาจจะประทุษร้ายของคุณนะฮะอาจจะทำให้คุณเนี่ยบาดเจ็บหรือว่ามีการปะทะกันเลยก็เกิดขึ้นได้นะฮะตรงนี้ต้องระวังตัวให้ดีเลยนะครับสำหรับเรื่องของศัตรูที่จะมุ่งปองร้ายคุณนะครับ สำหรับสัญลักษณ์ที่3นะครับที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะฮะก็คือสัญลักษณ์รูปวงกลม นะครับสำหรับวงกลมของผมเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นวงกลมแบบกลมแบบปุยเมฆก็ได้นะฮะหรือว่าแบบกลมแบบคล้ายๆหยดน้ำนะฮะอาจจะไม่กลมทีเดียวนะฮะแต่ขอให้กลมเนี่ยแหละถ้าไปเกิดอยู่บริเวณเนินพฤหัสบดีอันนี้นะฮะดีมากๆเลยถ้าคุณทำงานประจำหรือรับราชการคุณเนี่ยจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณทำงานเอกชนนะฮะคุณก็จะแบบได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะฮะหรือว่าได้ตำแหน่งที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นเจ้านายคนเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งแน่นอนมีเงินมีทองเข้ามานะครับแม้กระทั่งจะทำธุรกิจการค้านะฮะอันนี้ก็ปังนะครับผม ถ้าสัญลักษณ์วงกลมนะครับไปเกิดอยู่บริเวณเนินอาทิตย์คุณก็จะเป็นคนที่ เป็นที่โด่งดังนะฮะมีชื่อเสียงคนรู้จักแบบมากหน้าหลายตาเลยนะครับหรือว่าดวงคุณเนี่ยอาจจะไปทางของเรื่องของศิลปินนักร้องก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งคุณจะเป็นนักเขียนบทละครเนี่ยละครของคุณก็จะปังนะฮะดังคุณจะเป็นนักแต่งเพลงเพลงของคุณก็จะดังนะฮะไม่ว่าใครจะเอาเพลงคุณไปร้องก็จะดังนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีรูปวงกลมนะฮะเกิดอยู่บริเวณเนินอาทิตย์นะครับผมถ้าไปเกิดอยู่บริเวณเนินพุธคุณก็จะโด่งดังนะฮะหรือว่าได้เงินได้ทองนะครับในสายงานที่คุณทำอยู่อันนี้ก็จะปังไม่แพ้เนินอาทิตย์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นสายงานเล็กกว่าเนินอาทิตย์หน่อยนะครับเนินอาทิตย์นี่จะค่อนข้างที่จะคนรู้จักมากหน้าหลายตาแบบสาธารณะนะครับแต่เนินพุธเนี่ยอาจจะไม่ถึงเนินอาทิตย์แต่ก็จะร่ำรวยในสายงานของคุณได้อย่างแน่นอนนะครับวงกลมนะครับอยู่บริเวณเนินจันทร์บนมือนะฮะ ตรงนี้นะคุณเนี่ยเป็นคนที่จินตนาการล้ำลึกเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะฮะหรือว่าเป็นนัก สรรแต่งงานนั่นเองสร้างสรรค์งานนะฮะเป็นครีเอทีฟเป็นคนที่ชอบคิดอะไรใหม่ๆล้ำกว่าคนอื่นเสมอ หรือแม้กระทั่งเป็นนักแต่งเพลงคุณก็จะเพลงแบบ อินเทรนด์นะฮะติดหูดังนะครับคุณเป็นนักประพันธ์บทละครละครคุณก็ดังนะฮะทำละครเวทีดังนะฮะแม้กระทั่งแบบเป็นคนที่ตกแต่ง ต่างๆเนี่ยคุณก็จะเป็นแบบทันสมัยแบบใหม่ให้คนอื่นไปลอกเลียนแบบคุณเสมอนะครับคุณจะมีแบบเงินเต็มกระเป๋านะฮะรับรองว่าโชคดีร่ำรวยเหมือนกันนะครับผมสัญลักษณ์ที่4นะฮะเป็นสัญลักษณ์สุดท้ายที่ผมจะมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะ สัญลักษณ์บนลายมือนะครับก็คือสัญลักษณ์รูปสตาร์นะฮะหรือรูปดาวนั่นเองไม่ว่าจะเป็นดาวที่มีหางนะฮะจะหางขึ้นหรือดาวชี้ลงก็ขอให้เป็นดาวเถอะนะครับถ้าอยู่บนลายมือนะถ้าเกิดอยู่บริเวณเนินศุกร์นะฮะรูปดาวนะครับผมชีวิตรักของคุณจะสดชื่นแจ่มใสแช่มชื่นอยู่กันจนเฒ่าจนแก่นะครับชีวิตคู่ของคุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆนะฮะเรียกว่าได้คู่ที่ดีมีการอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อกูลกันนะฮะและคุณกับชีวิตรักจะมีความสุขในทุกๆด้านนะครับเช่นเดียวนะฮะถ้าไปเกิดกันในบริเวณเนินพฤหัสบดีคุณเนี่ยจะได้คู่ครองที่คุณปรารถนาเลยแหละจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงที่คุณต้องการนะฮะในแบบของคุณเลยนะครับที่สำคัญนะฮะพออยู่ด้วยกันแล้วนะครับจะเกิดสร้างทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคงต่อกันนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับผมถ้าคุณมีสัญลักษณ์รูปดาวนะครับอยู่บริเวณเนินจันทร์นะครับ อันนี้นี่เด็ดเลยคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือเป็นคนที่มี sixth sense สูงนั่นเองนะฮะเป็นคนที่ชอบหลับตานะฮะและเห็นอะไรในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะครับค่อนข้างที่จะแม่นนะฮะบางทีเนี่ยคุณเป็นคนที่ถูกหวยบ่อยด้วยนะฮะเป็นคนที่ ได้ยินอะไรที่แบบคนอื่นเขาไม่ได้ยินนะฮะหรือบางครั้งเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็นหรือว่าสัมผัสอะไรบางอย่างได้ล่วงหน้าค่อนข้างที่จะแม่นยำนะฮะให้หมั่นทำบุญนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือคนบางทีคุณมีสัมผัสพิเศษมองเห็นว่าเขากำลังมีเคราะห์นะฮะเคราะห์ไม่ดีเคราะห์ร้ายเนี่ยคุณก็ไปเตือนเขาได้นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นบุญที่กลับมาหาคุณนะฮะทำให้คุณเนี่ยยิ่งชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคนที่มีรูปสตาร์นะฮะหรือรูปดาวอยู่บริเวณเนินเสา นะฮะตรงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคุณเนี่ย จะเป็นคนที่อาจจะ ลำบากในยามแก่นะฮะหรือว่าทรัพย์สินเนี่ยไม่เหลือนะครับลูกหลานก็ไม่ค่อยจะดูแลนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะนี่ก็คือเรื่องของการทำนายตามสัญลักษณ์บนมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเอาไปใช้ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสัญลักษณ์รูปดาวนะฮะอยู่บริเวณเนินอังคารของคนไหนนะครับตรงนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่ดื้อหัวชนฝา อะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยชนดะเลยนะฮะไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้นหัวแข็งดื้อนะครับเป็นคนเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะก็ต้องที่จะระวังตัวหน่อยนะก็ต้องระมัดระวังและก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้สักนิดนึงนะครับไม่งั้นจะทำงานกับคนอื่นได้ยากนะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ก็นำ4สัญลักษณ์นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกันต่อไปวันนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ลาไปก่อน สวัสดีครับไปแล้ว